คนวันพฤหัสบดีดวงเป็นอย่างไรวันนี้อาจารย์ส้มมะจะมาไขคำตอบนะจ๊ะวันที่9ถึง15ทำไมไพ่มันเป็นลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้ล่ะทำไมมันลุ่มหลงมัวเมามีสติผิดชอบชั่วดีคิดดีพูดดีทำดี พฤหัสอยู่กับราหูพูดยากจริงๆพฤหัสอยู่ร่วมกับราหูในราศีเมษเห็นไหมเดวิลอย่าโลภมากลาภจะหายธุรกิจสีเทาทำได้ออนไลน์ทำได้ต่างประเทศทำได้แต่อย่าให้ผิดกฎหมายหรือสิ่งผิดศีลธรรมก็ต้องระมัดระวังด้วยรวมไปถึงเรื่องของ ใครจะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงเนี้ย หงุดหงิดอารมณ์เสียไม่ได้ดังใจอารมณ์แปรปรวนผีเข้าผีออกอยากเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วรวยย้ายบ้านแล้วดีย้ายบ้านแล้วรวยย้ายงานแล้วดีย้ายบ้านแล้วรวยบางคนทำมาค้าขายธุรกิจออนไลน์ย้ายออฟฟิศก็ได้เช่นกันช่วงนี้จะไปเกี่ยวข้องกับอะไรเทาๆจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มีสีผู้มีอิทธิพลอาจารย์ขออย่างเดียวขอความถูกต้องจดทะเบียนเสียภาษีทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทำงานร่วมกับใครอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์แปรปรวน การเงินโชคลาภมานะหวยเป็นหวยใต้ดินนะออนไลน์ได้ใต้ดินได้นะ เลขมงคลคือบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยมีเข้ามาแต่ก็รับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปดังนั้นใครที่สนใจบูชาพญานาคราชนาคบาศงูกินหางมีกินมีใช้ไม่ติดขัดเห็นไหม ได้มาจ่ายไปรับซ้ายจ่ายขวาแต่คนวันพฤหัสก็ยังโชคดีที่ว่ามีกินมีใช้ไม่ติดขัดที่สำคัญอย่าโลภมากนาคบาศเนี่ยพกไว้แล้วดีไม่มีวันจนไม่มีวันอดตายชุดละ199ค่าส่ง40รวมเป็น239ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ช่วงนี้การเงินโดดเด่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านอาจจะเยอะหน่อยแต่บ้านเลขที่อาจจะให้โชคให้ลาภอะไรที่รอคอยอยู่อะไรที่ติดติดขัดขัดจะได้จะสำเร็จหมุนเงินคล่องตัวสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นย้ำออนไลน์ใต้ดินได้ลาวฮานอยได้ไปตามเอาที่บ้านเลขที่ส่วนเรื่องของความรัก มันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมอะ Devil อะ Devil คือการผิดศีลธรรมคือการนอกกายก็ได้แฟนคุณไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนอกใจคุณหรือตัวคุณไม่มีสติยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ทำตามอารมณ์ยั่วยุแรงกิเลสระมัดระวังปัญหาไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิกกันแต่มันจะมีเรื่องของความเผลอไผลต้องระวังคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ครองที่ดีแต่บางทีช่วงนี้อาจจะเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกตาต้องใจอยากอยู่ด้วยกันไปจนวันตายแต่เขายังไม่ตัดขาดจากเมียเขาจากผัวเขายังไม่ได้เลิกยังไม่ได้หย่ารอให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อน เราอย่าเพิ่งใจร้อนไม่งั้นเราจะเป็นคนที่ผิดศีลธรรม ต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนเรื่องอย่างอื่นสุขภาพเนี่ยอาจารย์ต้องระมัดระวังเรื่องของ 1โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 2ที่เกี่ยวกับมดลูกรังไข่อวัยวะเพศประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือบางคนมีปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำย่อยไขข้อหรือกรดไหลย้อนนะ อย่างอื่นไม่มีอะไรเติมน้ำมันตะเกียงหรือทำบุญด้วยแสงสว่างเป็นการแก้เคล็ด สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า